สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาไขข้อข้องใจกับ 5 คำถามยอดฮิต ดีท็อกซ์ คืออะไร มาจากจริงๆแล้วนะคะ detox ก็คือคำที่ย่อมาจากคำว่า detoxification ซึ่งความหมายก็คือการกำจัดหรือว่าล้างสารพิษ ดังนั้นเนี่ยเป็นคำที่ความหมายกว้าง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 มากค่ะ ในหมวดหมู่ของการดีท็อกซ์เนี่ยมีด้วยกันนะคะในหลากหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการดีท็อกซ์ด้วยการสวนล้างลำไส้ การดีท็อกซ์ด้วยการอดอาหารก็ถือเป็นหนึ่งในการทำดีท็อกซ์ร่างกายเช่นกัน บางคนพูดถึงเรื่องของการ fasting บางคนพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำมันมะกอก บางคนพูดถึงเรื่องของการทานเป็นน้ำผักผลไม้ juice fasting ดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยกิ่งขอ scope ลงมาที่ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะคะในด้านของการเป็นดีท็อกซ์ด้วยการใช้อาหารเสริมนะคะในกลุ่มประเภทของไฟเบอร์แล้วกันค่ะการดีท็อกนะคะด้วยการใช้ไฟเบอร์ของทางโรงงานเรานะจะเป็นการใช้ไฟเบอร์ชนิดต่างๆค่ะอย่างเช่นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำไม่ละลายน้ำรวมถึงไฟเบอร์ชนิดพรีไบโอติกส์นอกจากนี้เนี่ยยังรวมถึงการใช้โปรไบโอติกส์ด้วยนะคะและยังรวมถึงการใช้สารสกัดอื่นๆค่ะเพื่อช่วยในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการการนำสารพิษออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นสารพิษที่อยู่ในลำไส้สารพิษที่อยู่ในระบบเซลล์ระบบตับหรืออวัยวะต่างๆให้ออกจากร่างกายค่ะดังนั้นวันนี้ขอขมวดคำสั้นๆนะคะว่า detox เนี่ยก็คือการล้างสารพิษซึ่งมีหลากหลายวิธีค่ะและที่เป็นที่นิยมและทำได้ง่ายในปัจจุบันก็คือการเลือกซื้อสูตรตำรับอาหารเสริมค่ะมาช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์สารพิษออกจากลำไส้และอวัยวะหลักๆเช่นตับค่ะส่วนว่าการดีท็อกซ์เนี่ยจะขับของเสียออกทางไหนบ้างนะคะต้องบอกด้วยว่าการขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยสามารถออกทางทั้งปัสสาวะอุจจาระหรือออกทางผิวหนังไปกับเหงื่อของเราก็ได้เช่นกันค่ะ คำถามที่2นะคะประโยชน์ของการดีท็อกซ์ค่ะต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าโลกในยุคปัจจุบันที่เราอยู่กันเนี่ยมันเต็มไปด้วยมลภาวะและสารพิษมากกว่าที่เราคิดและก็มากกว่าในยุคอดีตรุ่นปู่ย่าตายายของเรามากค่ะไม่ว่าจะเป็นมลภาวะในอากาศที่ทุกคนก็รู้ดีกันว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วย PM 2.5 แล้วใน PM 2.5 ก็มีพวกโลหะหนักต่างๆซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพในอาหารที่เรารับประทานกันนอกจากที่จะมีสารอาหารมันก็มีสารพิษยาฆ่าแมลงเอยและอื่นๆเอยที่ตกค้างปนเปื้อนอยู่ในอาหาร ที่เรารับประทานในทุกๆมื้อ ดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะประโยชน์ของการดีท็อกซ์เลยก็คือตามความหมายของมันเลยค่ะ คือการได้เอาสารพิษออกจากร่างกาย ดังนั้นประโยชน์ของมันนะคะ ก็คือเราจะลดสารพิษ ซึ่งสารพิษเหล่านี้มันมีอันตรายอะไรบ้างล่ะ สารพิษไม่ว่าจะเป็นจากอากาศ สารพิษไม่ว่าจะเป็นจากอาหารที่เราทานเนี่ย มันคือตัวที่ทำให้เกิดความเสื่อมของเซลล์ร่างกาย แล้วก็ยังสะสมมากๆเนี่ยอาจที่จะอันตรายถึงขั้นก่อโรคร้ายแรงอย่างเช่นมะเร็งค่ะ ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของการดีท็อกซ์เนี่ยจึงมีสรรพคุณที่กว้างมากๆค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเซลล์ของเราอวัยวะต่างๆของเรานะคะ ลดพวกสารพิษตกค้างทำให้เซลล์ต่างๆ อวัยวะต่างๆทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นระบบลำไส้ที่จะทำหน้าที่ในการย่อยดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบอวัยวะการไหลเวียนเลือดต่างๆ ที่จะมีแต่สารอาหารและสิ่งดีๆ ที่ไหลเวียนในร่างกาย ลดพวกสารพิษต่างๆ ในร่างกายค่ะ ดังนั้นประโยชน์ของการดีท็อกซ์เนี่ยสามารถที่จะปรากฏออกมาทำให้เห็นภายนอกได้ มีนะคะผู้บริโภคหลายๆ คนเนี่ยจะกลับมาบอกเลยว่า เมื่อได้ทำการดีท็อกซ์หรือเมื่อได้รับประทานอาหารเสริมสูตรที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์ทั้งในเรื่องของผิวพรรณที่ดียิ่งขึ้น ความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวนะคะ เมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะเห็นได้ด้วยว่าเรื่องของกลิ่นตัวต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถที่จะลดลงแล้วก็บรรเทาได้ค่ะ คำถามที่ 3 ยอดฮิตค่ะ ร่างกายก็ขับพิษได้เองทำไมต้องดีท็อกซ์ด้วย กิ่งขออธิบายเป็น 2 ส่วนแบบนี้นะคะ 1 ค่ะ ในเรื่องของสารพิษที่เรารับในแต่ละวัน อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะเราเนี่ยรับมลภาวะแล้วก็สารพิษในปริมาณที่มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับคนในยุคอดีตอย่างรุ่นปู่ย่าตายายของเราค่ะ ประเด็นที่ 2 ค่ะ เมื่อเราอายุสูงขึ้น ความสามารถในการที่จะกำจัดสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเซลล์ตับต่างๆเนี่ยค่ะ ประสิทธิภาพในการกำจัดสารพิษเนี่ยลดลง และอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการรับประทานอาหารของผู้คนค่ะ ในปัจจุบันค่ะเรียกได้ง่ายว่าการรับประทานอาหารที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วงานวิจัยพบว่าคนเนี่ยได้รับอย่างที่ไม่เพียงพอค่ะ กับการที่จะไปส่งเสริมกระบวนการการขับสารพิษได้เองตามธรรมชาติ จึงเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยจะต้องสรรหาพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือตัวช่วยอื่นๆ เพื่อช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำดีท็อกซ์หรือว่าขับสารพิษออกจากร่างกาย ขอยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆค่ะ ก็คือเรื่องของการใช้กลุ่มของไฟเบอร์ เพื่อช่วยในเรื่องของการลดสารพิษ หรือว่าช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะลำไส้ปรับสมดุลลำไส้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่า สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยส่วนที่เป็นสารพิษหรือว่าส่วนที่ไม่ดีเนี่ยร่างกายก็จะขับออกทางอุจจาระแต่เมื่อใดก็ตามที่สมมุติว่าของเสียเนี่ยมันมีจำนวนมากและเราเนี่ยก็ไม่ได้ทานผักผลไม้ไม่ได้ทานไฟเบอร์ที่มากเพียงพอในแต่ละวันซึ่งตามงานวิจัยเนี่ยบอกเลยว่าเราควรจะต้องทานไฟเบอร์ให้ได้อย่างน้อย1วันเนี่ย25 กรัมแต่กลับพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทานผักผลไม้ต่อวันเนี่ยไม่ถึงค่ะดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้สารพิษเนี่ยค่ะที่ปนเปื้อนไม่ว่าจะกับอาหารและอากาศมันยังคงตกค้างอยู่ภายในร่างกายจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเจ็บป่วยต่างๆและนี่ค่ะย้อนกลับมาที่คำถามค่ะว่าระบบการดีท็อกซ์ตามธรรมชาติของร่างกายมีอยู่ค่ะแต่เพียงแค่วันนี้เนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยมักที่จะไม่เพียงพอในการตอบโจทย์นะคะหรือการต่อสู้กับสารพิษต่างๆที่มันเข้ามาในแต่ละวันค่ะ ข้อควรระวังในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะตรงประเด็นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะที่อยากที่จะเตือนผู้บริโภคทุกๆคนนะคะว่าก่อนที่คุณนะคะจะเลือกการทำดีท็อกซ์ในแต่ละประเภทควรที่จะศึกษาข้อมูลก่อนค่ะและหากท่านนะคะมีภาวะโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคลำไส้อุดกั้นหรือนะคะพวกโรคเกี่ยวกับระบบถุงน้ำดีนะคะควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานค่ะเพราะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นโรคลำไส้อุดกั้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการระบบการขับถ่ายค่ะดังนั้นเนี่ยการที่เรารับไฟเบอร์ในปริมาณสูงๆเนี่ยจึงอาจที่จะมีผลนะคะกระทบต่อโรคที่เป็นอยู่ได้ดังนั้นหากท่านนะคะมีโรคประจำตัวใดๆนะคะควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือเภสัชกรนะคะก่อนที่จะเลือกซื้อเลือกหามารับประทานนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อเสียของการทำดีท็อกซ์ค่ะในประเด็นข้อนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคำถามที่ดีมากและขอแบ่งการตอบออกเป็น2ส่วนค่ะส่วนแรกนะคะแน่นอนเลยว่าจะเกิดข้อเสียแน่ๆถ้าคุณเลือกวิธีการดีท็อกซ์ที่ไม่ได้เหมาะกับร่างกายและเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าคุณกินยาถ่ายยาระบายนะคะที่มีสารกลุ่มที่เป็นสารเคมีอย่างเช่นกลุ่มของบิสซาโคดิลค่ะกลุ่มนี้นะคะเป็นยาที่กระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้เกิดการบีบตัวค่ะทำให้เราขับถ่ายค่ะซึ่งคนทั่วๆไปก็จะเข้าใจ meaning แล้วก็เข้าใจว่าการได้ขับถ่ายทุกวันโดยใช้ยาถ่ายยาระบายเหล่านี้เนี่ยคือเรื่องที่ปกติและสามารถทานต่อเนื่องได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอันตรายนะคะถ้าคุณทานพวกยาถ่ายยาระบายอย่างต่อเนื่องเพราะว่ายาเหล่านี้ค่ะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นลำไส้กิ่งยกตัวอย่างง่ายๆค่ะว่าเมื่อเรากระตุ้นการทำงานของลำไส้ทุกๆวันจนเคยตัว ร่างกายจะเรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง active หรือทำงาน คือเหมือนกับวันนี้ต้องรอให้มีสารเคมีมากระตุ้นแล้วเราค่อยทำงาน ผลกระทบเนี่ยค่ะทำให้เมื่อทานยาถ่ายยาระบายต่อเนื่องในระยะยาวทำให้เกิดภาวะลำไส้ที่ไม่สามารถทำงานได้เอง หรือบางคนจะชอบเรียกว่าลำไส้บางลำไส้ขี้เกียจนะคะ นั่นก็คือภาวะที่ไม่สามารถขับถ่ายได้เอง ถ้าไม่ได้กินยาถ่ายหรือยาระบายค่ะ นี่คือข้อเสียที่เกิดจากความไม่รู้และความเข้าใจผิดในการใช้ ดังนั้นถ้าคุณพึ่งพวกยาถ่ายยาระบายกิ่งแนะนำว่าให้ใช้เป็นครั้งคราวและไม่ควรทานต่อเนื่องค่ะ และควรอยู่ในการแนะนำหรือควบคุมของเภสัชกรค่ะ ในส่วนที่ 2 ค่ะ ถ้าคุณเลือกวิธีที่ปลอดภัย อย่างเช่น เลือกการใช้ไฟเบอร์กลุ่มพรีไบโอติกส์หรือเลือกการใช้จุลินทรีย์กลุ่มโปรไบโอติกส์หรือเลือกเส้นใยไฟเบอร์ที่มาจากธรรมชาติจากผักผลไม้ เหล่านี้คือวิธีที่ปลอดภัยและยั่งยืนคำว่ายั่งยืนคือหมายถึงว่าคุณสามารถทานต่อเนื่องได้ในระยะยาวค่ะ เพราะอะไร เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าในปัจจุบันค่ะ เรามักจะทานพวกผักผลไม้ไม่เพียงพอมากกว่านั้นก็คือผักผลไม้สดที่เราทานในปัจจุบันก็ไม่ได้ให้พวกกลุ่มของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีกับร่างกายอีกแล้ว ที่เพียงพอที่เราต้องการค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกให้ถูกต้องในเรื่องของการใช้ไฟเบอร์ที่ปลอดภัย เลือกของเส้นใยพรีไบโอติกส์เลือกจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์อย่างนี้ค่ะ จะเป็นผลดีกับร่างกายและไม่ต้องกังวลในเรื่องของผลเสียหรืออันตรายในระยะยาวค่ะ